หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขีดเส้นตาย ดีเดย์เข้าครม.ยี่สิบ กันยายน หากเลื่อนชาวไร่บุกกรุงแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาตามติด ความคืบหน้า โครงการช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทางรัฐบาลสัญญาว่าจะให้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย รอแล้วรออีกนะครับเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ ซึ่ง เงินหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี้นะครับไม่ใช่ชาวไร่เพิ่งจะมาขอนะครับแต่เป็นโครงการที่ทางภาครัฐนั้นสนับสนุน มีโครงการออกมานะครับ ก็ให้ชาวไร่อ้อยนั้นปฏิบัติตามนะครับก็ปฏิบัติตามที่ภาครัฐ ให้นโยบายไว้นะครับรัฐก็จะช่วยเหลือนะครับดังนั้นหลังจากปิดหีบมาก็นานพอสมควรนะครับตอนนี้ก็จะสิ้นสุดปีงบประมาณแล้วนะครับก็ยังไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ล่าสุดนั้นนะครับก็ ท่านดรธีรชัยแสนแก้วนะครับหรืออีโต้อีสานนะครับ ในฐานะนายกสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือและประธานชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน ซึ่งได้โพสต์ใน Facebook Fanpage นะครับ ว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านดร ธีรชัยแสนแก้วนะครับก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เข้าร่วมงานพิธีมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศแก่ชาวไร่อ้อยดีเด่นและโรงงานน้ำตาลดีเด่นในสาขาต่างๆ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานและหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงระดับสูงเข้าร่วมทุกหน่วยงาน แก่ผู้มีเกียรติพร้อมชาวไร่อ้อยผู้ได้รับโล่รางวัลเกียรติยศ และโรงงานน้ำตาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซนทาบายเซนทารา ศูนย์ประชุมราชการแจ้งวัฒนะ ดังนั้นนะครับท่านดรธีรชัยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านและตัวแทนโรงงานน้ำตาลทุกแห่งด้วย รางวัลเกียรติยศนี้ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่สร้างคุณงามความดีในอาชีพของตนเองอย่างตรงไปตรงมา และเป็นตัวอย่างให้กับ เพื่อนร่วมอาชีพนั้นนำไปปฏิบัติ นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ชาวไร่รับรางวัลเสร็จนะครับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกานะครับท่านดรธีรชัยแสนแก้วพร้อมคณะผู้นำชาวไร่อ้อยทั้งสี่องค์กร นะครับและสามสิบเจ็ดสมาคม สถาบัน ที่รวมแล้วเกือบร้อยคนนะครับ ได้ไปติดตามทวงถาม นะครับ เรื่องเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทซึ่งเดินทางไปที่กระทรวงการคลังเพื่อหาคำตอบเรื่องเงินช่วยเหลือนี้นะครับ ว่าจะเข้าครม.เมื่อไร ได้รับ เมื่อไรนะครับโดยก็ได้คำตอบว่าจะเข้าครม.ในวันอังคารหน้าที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ ทางคลังนั้นก็รับแล้วนะครับ บอกว่าจะเข้าครม.ในวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายนนี้แน่นอนนะครับ ดังนั้น ก็จึงขอขอบคุณนะครับขอบคุณตัวแทนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่มาให้คำตอบนะครับ และ ขอบคุณสสสรวุฒิเนื่องจำนงนะครับตัวแทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่คอยอำนวยความสะดวกประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย ในครั้งนี้ถ้าหากอังคารหน้าไม่เข้านะครับ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นนะครับทางสมาคมทางสถาบันต่างๆก็นัดพี่น้องนะครับพบกันเดินทางเข้ากรุง คำไหนคำนั้นชาวไร่อ้อยทุกท่านโปรดติดตามต่อไปนะครับ ซึ่งหากมีโรคเลื่อนอีกนะครับทางแฟนเพจของ ดร.ธีรชัยก็จะแจ้งนัดพี่น้องเองนะครับและพี่ผู้ใหญ่ พนมตะโกเมืองนะครับก็จะ ประสานกันนะครับ เพื่อ จะนำพี่น้องนะครับบุก กรุงอย่างแน่นอนนะครับหากเลื่อนอีกนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความอำนวยความสะดวกจากสสสุริวุฒิเนื่องจำนงนะครับสสบ้านบึงชลบุรีนะครับ ก็ได้นำผู้แทนทั้งสี่องค์กรชาวไร่อ้อย ไปพบที่ปรึกษากระทรวงการคลังนะครับก็มีการขีดเส้นตายนะครับเงินอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัน นั้น เข้าครม.อังคารที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หากแม้เลื่อนอีกนะครับไม่เข้าครม.ชาวไร่อ้อยจะบุกกรุงอย่างแน่นอนนะครับ ทางพี่น้องทางโซนเขตสองกำแพงเพชรต่างๆนะครับก็ได้รับ ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกจากศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยสสในพื้นที่ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณสสทุกท่านนะครับที่อำนวยความสะดวกด้วยนะครับ